คำถามจากทางบ้านครับ ถ้าเตาและซิงค์ล้างจานอยู่ตรงข้ามกันครับ แต่ห่างเกินหนึ่งเมตร ถือว่าผิดหลักฮวงจุ้ยไหมครับ
เอ่อปกติซิงค์น้ำและเตาไฟเนี่ยอยู่ตรงกันข้ามกันบางสำนักจะบอกว่ามันพิฆาตกันเพราะว่าน้ำกับไฟพิฆาตกันนะครับแต่ว่าในกรณีที่เอ่อซิงค์น้ำและเตาไฟอยู่ตรงข้ามกันแล้วห่างกันมากกว่าหนึ่งเมตรแบบนี้ไม่ได้มีปัญหาในทางฮวงจุ้ยเลยนะครับเพราะว่าระยะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเพียงพอแล้วในการที่จะเอ่อป้องกันการกระเด็นระหว่างเอ่อเตาไฟแล้วก็ซิงค์น้ำนะครับน้ำกับไฟถ้าไม่โดนกันก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ ทีเนี้ยเวลาที่เอ่อเอ่ออาจจะไม่สบายใจว่าเอ้ยมันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามแล้วหลายๆที่บอกว่ามันไม่ดีน้ำกับไฟพิฆาตกันทำยังไงดีนะครับก็คือการที่มีพรมสีเขียวมาอยู่กั้นระหว่างกลางแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นพรมสีขาวน้ำตาลมากั้นระหว่างกลางก็ได้แบบนี้ก็เป็นการป้องกันและแก้ฮวงจุ้ยแต่ใดๆก็ตามครับถ้ามันอยู่ตรงกันข้ามกันแล้วห่างกันสักเมตรนึงเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาทางฮวงจุ้ยแล้วครับ